สวัสดีค่ะ หนองคายอ่วมฝนตกหนักตลอดคืนระดับน้ำโขงเพิ่มสูงขึ้น ทะลักล้นเข้าท่วมเมืองใจกลางย่านเศรษฐกิจแนวโน้มเพิ่มขึ้นอีก วันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดหนองคาย ระดับน้ำโขงยังคงเพิ่มสูงขึ้น วัดที่ส่วนอุทกวิทยาหนองคาย ช่วงเวลา เก้านาฬิกาวัดได้ สิบสามจุดหกเจ็ด เมตร เพิ่มขึ้นจากวานนี้ ห้าสิบเจ็ด เซนติเมตร สูงกว่าตลิ่ง หนึ่งจุดสี่เจ็ด เมตร ปริมาณน้ำฝน หนึ่งร้อยห้าสิบหกจุดห้า เมตร แนวโน้มยังคงเพิ่มขึ้นต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ฝนตกหนักตั้งแต่ช่วงกลางดึกที่ผ่านมาจนถึงช่วงเช้าวันนี้ก็ยังไม่หยุดตก ท้องฟ้าปกคลุมไปด้วยกลุ่มเมฆฝน ทำให้น้ำโขงทะลักเข้าเมืองหนองคาย ตั้งแต่ถนนริมโขงดันเข้ามาถึงถนนมีชัยและถนนประจักษ์ศิลปคม ใจกลางย่านเศรษฐกิจของจังหวัดหนองคาย ระดับน้ำสูงขึ้นประมาณ หนึ่ง เมตร บ้านเรือนและร้านค้าต่างๆ ได้พากันกั้นกระสอบทรายและยกของขึ้นที่สูง มีการนำรถยนต์ขึ้นมาจอดไว้ ริมถนนพนังชลประทานหนองคาย โพนพิสัย รถนำออกมาไม่ทันก็ถูกน้ำท่วมจนถึงล้อรถยนต์ เจ้าหน้าที่กู้ภัยได้นำเรือท้องแบนออกมาให้ความช่วยเหลือ โดยพบว่าเช้านี้มีเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลรวมแพทย์หนองคาย ออกมาซื้อเสบียงไปให้เพื่อนเจ้าหน้าที่ผู้ป่วยและญาติผู้ป่วยบางส่วนที่ไม่สะดวกออกจากโรงพยาบาลได้ ในขณะที่ผู้ป่วยที่อาการไม่หนักสามารถขอกลับบ้านได้ ขณะที่ทหารจากกองพันทหารราบที่สาม กรมทหารราบที่สิบสาม กองกำลังสุรศักดิ์มนตรี ได้นำกระสอบทรายมาวางกั้นน้ำตามอาคารบ้านเรือนของประชาชนที่บ้านเวียงคุก ตำบลเวียงคุก อำเภอเมืองหนองคาย ทั้งกลางวันกลางคืน เนื่องจากกระแสน้ำโขงมาเร็วและแรง และเพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่อง บางจุดถูกน้ำท่วมสูงเกือบ สอง เมตรแล้ว พร้อมทั้งช่วยชาวบ้านขนข้าวของมาไว้ยังที่ปลอดภัยตลอดทั้งคืนที่ผ่านมา ส่วนทางด้านปศุสัตว์จังหวัดหนองคายได้ช่วยขนย้ายวัวที่ติดอยู่บนเกาะดอนต่ำกลางแม่น้ำโขงจำนวน หนึ่งร้อยสอง ตัวกลับมาไว้บนฝั่งได้ทั้งหมด โดยพบว่ามีวัวหนึ่งตัวอ่อนแรงต้องเร่งให้การรักษา รวมถึงช่วยเหลือเกษตรกรผู้เลี้ยงไก่ นำไก่ออกจากฟาร์มที่กำลังจะถูกน้ำท่วม น้ำดันเข้าพื้นที่เลี้ยงไก่ ต้องอพยพไก่และสัตว์เลี้ยงไปอยู่ในที่ปลอดภัยอย่างเร่งด่วน นอกจากนี้ทางอำเภอท่าบ่อก็ยังเร่งช่วยเหลืออพยพผู้ป่วยจิตเตียง ผู้ป่วยติดเตียงออกจากพื้นที่น้ำท่วมแล้ว ขอขอบคุณแหล่งข่าวคมชัดลึกค่ะ